จะซื้อ iPhone มือสองเนี่ยตอนรับเครื่องเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับผมก่อนออกจากร้านดูคลิปนี้เลยทุกคน เอาจริงนะฮะสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยการที่จะเลือกซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็น iPhone รุ่นใหม่เลยเพราะว่าเรื่องราคาอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าราคา iPhone มือหนึ่งเนี่ยราคาก็อาจจะสูงมาเลยนะครับแต่มีที่หนึ่งที่ราคาจะดีหน่อยก็คือในร้านสดอาตี๋รีวิว แต่ <laughs> บางคนก็อาจจะไม่ถึงเหมือนกันอาจจะเลือกเทใจไปในฝั่ง iPhone มือสองไหนๆก็ขอเอามาใช้หน่อยได้ลองใช้ระบบ iOS อะไรก็ว่ากันไปหรือบางคนตามหา iPhone ที่ยังมีรุ่นใหม่มาแล้วเนี่ยรุ่นเก่ารุ่นนั้นนะฮะจะกลายเป็นมือสองแล้วก็จะไม่ผลิตอีกแล้วนั่นก็คือตัวฝั่งของ Pro Pro Max รุ่นเก่าอ่าอันนี้จะไปหามือหนึ่งหลังจากตอนรุ่นใหม่เปิดตัวคือหายากมากก็จะกลายเป็นมือสองซะส่วนใหญ่บางคนก็เลือกเทใจไปก็ว่ากันไปนะฮะแต่พอเราจะซื้อจริงๆเนี่ยจริงๆมันก็ต้องมีวิธีการเช็คการดูนะครับเพราะว่ามือสองเนี่ยมันก็คือการผ่านการใช้งานมาประมาณนึงแล้วอาจจะมากอาจจะน้อยกันแล้วแต่คนก่อนที่เขารักษาดีขนาดไหนนะเออแต่จริงก็มีจุดที่ยังไงเราก็ต้องเช็คเองอยู่ดีเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจว่าเครื่องที่เราได้ไปเนี่ยก็จะใช้อยู่กับเราไปอีกนานๆกับตังค์ที่จ่ายไปในราคาหลักหมื่นโอเคไหมอ่าอย่างแรกนะครับที่ทุกคนจะต้องเช็คในฝั่งของ iPhone มือสองเลยนะอย่างแรกเลยนะภายนอกยังไม่ต้องดูก็ได้นะอันนี้ขอเขาเปิดเครื่องก่อนนะครับและเข้าไปดูตัว serial number ซึ่ง serial number ตรงนี้นะครับมันส่งผลในแง่ของการเอาไปเช็คตัวของประกันต่อได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันยังมีประกันอยู่ไหมถ้าเขาบอกว่ายังมีประกันพี่ประกันเหลือๆลองเช็คดูนะครับว่าเหลืออีกเท่าไหร่หรือประกันหมดไปแล้วมันหมดไปจริงไหมเออมันหมดมันหมดไปจริงไหมแล้วมันมีตัวตนอยู่ในระบบของ Apple หรือเปล่านะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมอีกอันนึงเนื่องจากดูประกันแล้วยังสามารถเช็คได้ว่ามันเคยมีตัวตนอยู่บนโลกของ Apple นะคือของจริงนะคือของแท้นะอันนี้ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยเหมือนกันนะครับโดยการเอาเลข serial number เนาะที่เราสามารถเปิดเข้าไปที่ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับแล้วก็จะมีคำว่าหมายเลขประจำเครื่องอันนี้ก็สามารถเอาไปกรอกในเว็บไซต์ของ Apple ได้เลยเดี๋ยวขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้พอด่านนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมก็อาจจะกลับมาดูที่ตัวเครื่องกันหน่อยว่าเฮ้ยตัวเครื่องสภงสภาพมันเป็นยังไงนะครับไล่ยาวตั้งแต่ด้านหน้าด้านหลังเครื่องด้านหลังเครื่องก็ดูหน่อยว่าเฮ้ยที่เขาบอกมาว่ามีตำหนิตรงนั้นตรงนี้เช็คดูหรือยังว่าตำหนิตรงนั้นมันมันร้ายแรงขนาดไหนนะลองเช็คเครื่องจริงได้มันบุบเหรอมีจุดเอ่อตรงนั้นตรงนี้เหรอนะครับด้านหลังมีรอยตรงรอยแตกมีอะไรหรือเปล่านะก็เช็คดูว่ามันนอกเหนือจากที่เขาบอกไปหรือเปล่าเพราะบางทีเขาอาจจะเขียนว่าสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นางฟงนางฟ้าก็ว่ากันไปแต่นางฟ้าจริงหรือเปล่านะฮะแต่เป็นนางฟ้าตกสวรรค์หรือเปล่าอืมนะถัดมานะครับพอเช็คภายนอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองเข้าไปดูด้านในหน่อยนะกันว่าปุ่มต่างๆเนี่ยมันยังโอเคอยู่ไหมนะครับปุ่มเปิดปิดอ่ะเปิดปิดได้เปล่านะครับเขาบอกมาไหมว่าเปิดปิดพังไหมหรือว่ายังไงกดแรงกดต้องกดแรงกดลึกอะไรยังไงขนาดไหนจริงไม่ควรกดลึกนะมันแค่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ได้ละนะครับผมเอออันนี้ก็ลองดูนะปุ่มสวิตช์เปิดปิดเสียงถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับถ้ามีเปิดปิดเสียงอยู่เนาะอ่ะโอเคใช้ได้ไหมโหมดเปิดปิดเสียงปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงโอเคหรือเปล่านะฮะด้านล่างรูชาร์จอันนี้ชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับเอ อหรือบางคนบอกเออพี่ครับรุ่นนี้ผมชาร์จไม่ได้นะต้องชาร์จ MagSafe อย่างเดียวอะราคามันสูงไปก็เอ้ยมันไม่ค่อยคุ้มนะหรืออะไรยังไงเงี้ยก็ลองลองเช็คดูได้ในฝั่งของลำโพงอาจจะลองเอ่อเปิด YouTube ดูก็ได้นะครับลองเปิดเสียงหรืออาจจะเขาเรียกว่าไงทดสอบในแง่ของไมค์ด้วยก็ได้นะอัดเสียงไปปุ๊บนะฮะลองเข้าเอ่อแอปพลิเคชันอัดเสียงเนาะแล้วก็อัดเสียงไปเลยนะครับแล้วก็ดูว่าใช้ได้หรือเปล่าโอเคไหมนะครับถ้าเป็น iPhone ตระกูลปุ่มโฮมเนาะมันจะออกลำโพงแค่ด้านใต้นะครับผมถ้าเป็นรุ่นแบบหน้าจอเต็มๆอย่างเงี้ยมันจะมีลำโพงอยู่สองด้านนะคือด้านล่างกับด้านบนก็ลองเช็คดูนะครับผมว่าเสียงออกด้านล่างโอเคไหมเสียงออกด้านบนโอเคหรือเปล่าออกด้วยกันทั้งคู่นะอย่างเงี้ยก็จะได้ดูหนังเต็มอิ่มเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นเพราะว่าลำโพงมันต้องแยกซ้ายขวากันเวลาวางแนวนอนเนาะกับอีกหนึ่งจุดที่อาจจะต้องเช็คเพิ่มเติมนิดนึงก็คือในเรื่องของหน้าจอหน้าจอบางคนนะครับก็ลองเช็คได้ว่าเฮ้ยมันเกิด dead pixel ขึ้นมาหรือเปล่าอาจจะลองเข้าตัวเว็บไซต์นะครับผมที่เขียนว่า dead pixel test อ่าพอเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเร่งแสงจอสุดแล้วก็ซูมเข้าไปปึ้งนะก็กดกดไล่ดูสีนะครับว่าสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีขาวสีดำเนี่ยมันมีจุดไหนในหน้าจอที่มันแปลกๆหรือเปล่าลองเช็คได้ตรง dead pixel ตรงนี้นะครับหรือถ้าใครไปเล็งๆเป็นตัวของ iPhone หน้าจอเต็มๆแบบนี้นะครับมีอีกหนึ่งจุดที่อย่าลืมไปเช็คกันด้วยก็คือการกดค้างที่ Control Center และในหมวดของการปรับแสงนะครับว่ามีโหมดพวกนี้ครบหรือเปล่าโหมดกลางคืนอ่ะโหมด Night Shift โหมด True Tone เพราะว่าถ้าเกิดจออันไหนที่มีการเปลี่ยนเข้ามานะครับหรือว่าเอาใช้จอแบบว่าไม่ใช่ของแท้ True Tone ต่างๆอันเนี้ยจะไม่มีหรือบางทีมันมีขึ้นมาแต่อาจจะใช้การไม่ได้ True Tone ไปอยู่ในแสงที่มันสว่างสว่างหรือแสงสีขาวๆเนี่ยมันก็จะปรับโทนอีกโทนหนึ่งนะแล้วก็ถ้าเป็นแสงสีเหลืองมันก็จะปรับโทนอีกโทนหนึ่งอ่าอันนี้อาจจะลองเปิดยังไงดีล่ะอาจจะเปิดหน้าจอสีเหลืองมาจ่อๆตรงเซ็นเซอร์ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับผมว่ามันตรวจจับแรงต่างได้โอเคหรือเปล่าอ่ะมีเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะอย่าลืมกันด้วยนะครับถัดมานะครับก็อย่าลืมตรวจสอบในสิ่งที่หลายคนเนี่ยเอา iPhone ไปใช้งานบ่อยที่สุดมากๆเลยก็คือเรื่องของการถ่ายรูปกล้องหน้ากล้องหลังนะครับลองเข้าแอปพลิเคชันกล้องเขาได้เลยว่าเฮ้ยกล้องเนี่ยมันมีจุดมันมีจุดอะไรไหมนะครับถ่ายออกมาติดอะไรหรือเปล่าแฟลชเฟิร์ดใช้ได้เปล่านะครับผมเลนส์ ultra wide เลนส์ tele อะไรต่างๆเนี่ยลองสลับเลนส์ให้ดูนะครับว่าเอ้ยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสลับ smooth ดีไหมหรือว่าเออโอเคไหมอ่ะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับลองถ่ายดูรวมไปถึงการถ่ายวิดีโอด้วยนะอันนี้ก็ลองดูการเปิดแฟลชนะแฟลชออกไหมอย่างเงี้ยนะฮะสลับมากล้องหน้าล่ะกล้องหน้าโอเคหรือเปล่าแล้วถ้ายิ่งเป็นเป็นเวอร์ชันหลังๆนะครับก็จะสามารถที่จะทำ ศูนย์จุดห้า นะฮะของกล้องหน้าได้ด้วยดูว่ากล้องหน้าตรงนี้เฮ้ยมันสามารถซูมออกมาเป็น ศูนย์จุดห้า ได้ไหมเออถ้าเกิดมันไม่ได้แสดงว่าอาจจะเป็นกล้องที่เป็นเทียบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเออลองดูลองกดต่างๆดูนะครับผมอ่ะขึ้นลงจึ๊ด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 ลองถ่ายวิดีโอเขย่าเขย่าดูก็ได้ว่าการกันทรงกันสั่นดีอยู่ไหมนะครับผมก็ลองเช็คไปได้เลยเออแรกหนึ่งจุดนะอันนี้เนี่ยบางคนลืมเช็คกันเยอะมากเลยนะครับนั่นคือเรื่องของช่องใส่ซิมอันนี้ขอเข็มจิ้มซิมเขาเด้งออกมาหน่อยนะครับว่าเอ้ยใส่ซิมได้หรือเปล่าอ่ะใส่เข้าไปซิมอ่านไหมนะฮะหรือว่าช่องใส่ซิมมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมก็ลองจิ้มออกมาแล้วก็ลองใส่ซิมเช็คดูด้วยก็ดีนะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเช็คถัดมานะครับผมเช็คในเรื่องของการ Touch ไอ ดี หรือว่า Face ไอ ดี อ่าอันนี้สแกนหน้าหรือว่าใช้สแกนนิ้วนี่แหละนะครับผมเพราะมันคือความปลอดภัยของทาง Apple ที่เขามอบให้เราให้เราสะดวกสบายในการของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะดูว่าเอ้ยสแกนหน้าได้ไหม อ่าสามารถเพิ่มหน้าได้หรือเปล่านะครับผมโอเคไหมขึ้นหน้าขึ้นหลังลองสแกนดูนะสแกนเสร็จแล้วก็ปลดล็อกดูว่ามันไวไหมนะครับโอเคหรือเปล่าเนาะในแง่ของการสแกนนิ้วสแกนหน้านะครับผมแต่สำหรับบางเครื่องนะเดี๋ยวที่เขาบอกว่าสามารถสแกนหน้าได้เพราะจริงๆมือสองมันมีแบบเกรดอีกหนึ่งราคาที่แบบสแกนหน้าไม่ได้อ่ะสแกนนิ้วไม่ได้ก็ต้องเช็คเช็คกันหน่อยละกันนะครับแต่ถ้าให้ดีเนาะเอาเอาที่แบบสแกนหน้าได้สแกนนิ้วได้จะดีกว่าเพราะมันคือความปลอดภัยของมือถือของเรานะครับอีกหนึ่งจุดที่ก็ต้องเช็คเหมือนกันและสำคัญด้วยนะและสำคัญด้วยนะนี่คือเรื่องของ iCloud มือถือมือสองที่เราได้มาเนี่ยมันติด iCloud หรือเปล่าแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับคือเข้าที่การตั้งค่านะแล้วก็เห็นชัดเจนเลยอยู่ด้านบนว่ามันมีการใส่ Apple ไอ ดี อะไรไว้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าติด Apple ไอ ดี ปุ๊บนะครับเราไม่สามารถที่จะใส่ Apple ไอ ดี ของเราได้เลยไม่สามารถโหลดแอปได้เลยมันจะเรียกหา password ตลอดเวลานะครับผมหรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ต่างๆนะครับแล้วมันเปิดการอัพรูปเนี่ยขึ้นไปที่ iCloud ด้วยเนี่ยเฮ้ยรูปที่เราถ่ายไปเนี่ยมันเด้งขึ้นไป iCloud เขาก็สามารถเข้าถึงรูปเราได้นะเพราะฉะนั้นเช็คด้วยนะครับผมหรืออันไหนติด iCloud ให้เขาเอาออกก่อนหรือว่าให้ร้านเนี่ยเอาออกก่อนโอเคไหมอย่าลืมนะเช็คตรง iCloud ตรงนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายนะอีกหนึ่งจุดอันนี้ที่หลายคนน่าจะซีเรียสกันก็คือเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่เอออันเนี้ยจริงๆบางคนก็จะเช็คอันเนี้ยเป็นอันดับแรกเลยเนาะว่าสุขภาพแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยใช้งานไปเยอะมากน้อยขนาดไหนก็ไปที่หมวดแบตเตอรี่นะครับสุขภาพและการชาร์จ ว่าสูงสุดเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ เนี่ยอันนี้จริงๆนะว่า Apple เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะใช้ต่อยาวๆก็สามารถเอาไปเปลี่ยนแบตแท้ได้กับทาง Apple จะประมาณสัก สามพัน สองพัน กว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะลงทุนในการเปลี่ยนแบตไหมแต่ถ้าใครนะครับซื้อเครื่องมือสองมาและมันเป็นรุ่นที่หมดประกันไปแล้วและมันเป็นรุ่นที่ไม่ผลิตมานานแล้วและแบตยังเต็มร้อยอยู่นะฮะอันเนี้ยขอสันนิษฐานได้เลยว่ามันเกิดการเปลี่ยนแบตมาเพราะว่าถ้าเครื่องนั้นเป็นมือสองและใช้งานจริงๆในระยะเวลาหนึ่งปีอย่างน้อยต้องลดสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเต็มร้อยอยู่แสดงว่าเครื่องนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับเออแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างฝั่งของ สิบสี่ สิบห้า อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะสามารถเช็คได้ว่าเฮ้ย iPhone เครื่องนี้มีการเปลี่ยนแบตมาหรือเปล่ามีการเปลี่ยนหน้าจอมาหรือเปล่านะครับก็จะมีการเข้าไปเช็คเข้าไปดูได้อีกอีกทางหนึ่งแล้วกันต้องลองเข้าไปเช็คดูนะครับผมแต่ถ้าแบตเต็มร้อยเนี่ยแล้วเป็นมือสองนะสันนิษฐานเลยนะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแบตมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการเช็คคร่าวๆเลยนะครับที่เอาจริงเป็น basic พื้นฐานที่หลายคนเนี่ยควรจะต้องรู้ไว้เก็บคลิปนี้ไว้เลยนะก่อนจะซื้อมือสองก็ต้องลองลองเช็คไล่ราคาหน่อยแล้วกันว่าจริงๆมันเป็นราคาในตลาดที่เขาขายกันหรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะโดนโกงราคาหรือเปล่านะครับก็ลองเช็คเช็คกันหน่อยแล้วกันก็ประมาณนี้ถือว่าน่าจะมาช่วยเติมนะครับในแง่ของเกร็ดความรู้ที่ทำให้หลายคนเนี่ยจะเลือกซื้อ iPhone มือสองหรือว่าในอนาคตอาจจะมือถือมือสองอะไรต่างๆเพิ่มเติมไปด้วยก็ได้นะครับฝากเพื่อนๆนะช่วยแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะจะได้มีหลายๆคนได้รู้ได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเช็ค iPhone มือสองต้องดูยังไงตรงไหนบ้างนะฮะเผื่อเวลาเขาไปซื้อเนี่ยจะได้เช็คได้แล้วก็ไม่โดนหลอกนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ฝากเพื่อนอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ